ให้ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ เขียวสวยเห็นไหม บ้านอยู่นู่น รถจอดอยู่ตรงนั้นครับ มืดครึ้มเห็นไหมโอ้โห นี่ของเขาฝั่งนี้ งามเหมือนกัน สวยงามนะครับ อ้วนเลยนะ ดูดิ โอ้โหอ้วนสมบูรณ์ ปูไม่ค่อยมีนะ ปูจะออกหากินในเวลากลางคืนนะ เราต้องเอาไฟฉายมาส่องดู ตอนนี้ก็หลบไปไหนไม่รู้ มาชมบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ก่อนนะครับ น้ำก็มาจากลำห้วยนะครับ เนี่ยแบบนี้มีตลอดปีนะครับ น้ำมีตลอดปีฝั่งโน้นเห็นไหม มีตลอดปี หมุนไปฝั่งนี้สิน้ำก็ไหลมาเป็นเขาเรียกคลองไส้ไก่นะครับแบบนี้ เป็นส่วนแยกไปแยกไปแยกไปนะเป็นส่วนเป็นส่วนส่วนก็ไหลลงตรงนี้ น้ำนี่มีตลอดปีนะครับเอาแค่นี้พอไม่ต้องเยอะครับน้ำแบบนี้ไม่ต้องเยอะแค่นี้พอเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้คนบ้านป่าขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้ สวนข้าวหลังบ้าน สวัสดีครับ